สวัสดีค่ะ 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 บัดทีนี้เว้าเรื่อง การบริโภคอาหารของผู้ที่ว่ามีอายุยืนเนาะ การบริโภคอาหารผู้มีอายุยืนมีลักษณะพิเศษ
ยามแลง
5 ประการ 5 ประการคือ 1 ไม่รับประทานให้อิ่มจนเกินไป
เนื้อย่าง
อย่ากินอาหารให้มันอิ่มจนเกินไป
กี้
โดยเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งได้รับพลังงานจากอาหารประมาณ
พิซซ่า
1,600 แคลอรี่ต่อวันเท่ากับ 77% ของปริมาณของการบริโภคของคนทั่วไป ของคนมีอายุยืน ก็สิประมาณก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งหั้นล่ะ คาบหนึ่ง อาหารจานหนึ่งที่เราซื้อกินทั้งหลายหั้นล่ะ 2 บริโภคธัญพืช ในท้องที่ทั้ง 7 แห่งมีอยู่ 4 เขต ที่ว่าบริโภคอาหาร เกี่ยวกับธัญพืชเนาะ ในท้องเรานี่ เขาสิแบ่งเป็นการบริโภคธัญพืช 6 เขต 3 ปรุงอาหารที่มีไขมันน้อยและรสชาติจืด อย่าลืมเด้อ เน้นจืด เน้นจืด บ้านเราเอิ้นเน้นจืด <coughs> การบริโภคอาหารแบบนี้ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน พวกโรคอัมพาต และพวกโรคมะเร็ง อย่าลืมเด้อ ของคนที่ว่าอายุยืน ข้อ 4 บริโภคผักและผลไม้มากๆ ได้แก่ หน่อไม้น้ำ
เดาเข้าได้บ่ล่ะ
หัวหอมใหญ่ ผักสลัด แครอท กระเทียม ต้นหอม มะเขือเทศ
เนื้อย่างแท้
พืชผักเหล่านี้ล้วนต้านมะเร็งได้ ซ้ำใหม่เนาะ
บ่ได้กินโดนแล้วเนื้อย่าง
หน่อไม้น้ำ
ให้กลับไปนี่
หัวหอมใหญ่ ผักสลัด แครอท กระเทียม ต้นหอม มะเขือเทศ พืชผักเหล่านี้ต้านมะเร็ง 5 ดื่มนมเปรี้ยว ผู้สูงอายุในหมู่ ผู้สูงอายุนี่ ดื่มนมเปรี้ยวเป็นประจำ ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพมาก ดื่มนมเปรี้ยว
เป็นข้อมือแม่
บางตำราก็ว่า ดื่มนมเปรี้ยว บางตำราเพราะว่าในนมเปรี้ยวมันมีสารจุลินทรีย์เนาะเฮ็ดให้เราท้องบ่ผูก แต่ว่าบางหม้องเพิ่นก็สิบอกว่า
มันก็สิตอบอะไรเนาะ ย้ายนี่กัน
บางหม้องเพิ่นก็สิบอกว่า
มื้อนั้นเก่า
นมถั่วเหลือง
บ่อยู่ซื่อ
บัดทีนี้สรุปแล้ว อาหารธรรมชาติที่มีเส้นใยอาหารสูง แคลอรี่ต่ำ ไขมันและโปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่ำ
ต่อไปนี้มันสิบ่มีหมู่กิน
ล้วนเป็นอาหารที่ทำให้อายุยืน ผู้สูงอายุ
โอ้นั่นย่างไป
ในหมู่บ้านอายุยืน ไม่มีสภาพของคนที่อ้วนเกินไป ในหมู่บ้านเรานี่ถ้าสมมุติว่ากินให้ถูก
บูจั่งซี้มันก็
มันก็สิจากหมู่บ้านมันก็เป็นอำเภอเนาะ จากหมู่บ้านก็เป็นตำบลอำเภอ มันบ่มีคนอ้วนเกินไป มีแต่มีคนสุขภาพดี
เราก็บ่เห็นดอกเนาะพอมันล้างนะมัน
และไม่มีผู้ขาดสารอาหาร ได้รับสารอาหารอย่างพอเพียง โดยปกติชีวิตประจำวันของพวก
เราแฮ่งว่าเราแฮ่ง
ใช้แรงงานส่วนใหญ่
กิน
น้อยมาก
ย่างเนย
ที่พวกเขาจะมีโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคหัวใจ หรือโรคมะเร็ง พวกทำงานนี่สิบ่ค่อยมีพวกนี้ เพราะว่าเขาทำงานแล้วมันขับออกได้ดี เขาสิบ่ค่อยอ้วนเกินไป กินอาหารมาเขาขับออกได้พวกทำงานน่ะ พวกทำงาน
มันจั่งถูกกว่ามันสิถูกกว่า
นี่ล่ะ เพิ่นก็บอกว่าไผอยากอายุยืนเนาะ ไผอยากอายุยืนก็มีกินอาหารอย่ากินหลายเกินไป อย่ากินน้อยเกินไป มื้อหนึ่งบ่ให้หลายกว่า1,600แคลอรี่ แต่โดยมากเราก็สิบ่รู้ดอกว่า1,600แคลอรี่มันเป็นจั่งใดเนาะ ก็สิตามที่ว่าหั้นเราไปโรงบาลหมอก็สิแนะนำเราว่า ทัพพีสองทัพพีประมาณนี้ล่ะ กินอาหารมีรสจืด เพิ่นก็บอกจั่งซี้เราอยู่แล้วล่ะ กินอาหารมีรสจืด อย่ากินเค็ม อย่ากินของทอด อย่ากินของดอง เพิ่นก็สิบอกเราอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ ก็ธรรมดาหั้นล่ะ แล้วบัดทีนี้พวกอาหารที่ว่าเป็นผักผลไม้ที่เราควรกินเป็นประจำเนาะ บ้านเราเอิ้นเนาะ ก็มีพวกกระเทียม พวกกระเทียม ต้นหอม มะเขือเทศ แล้วก็พวกผักสลัด พวกแครอท อย่าถิ้มเด้อพวกนี้เด้อ อย่าถิ้ม อย่าถิ้มของอยู่ในนั้นเรา
แต่ว่า
พวกอาหาร ไขมันน้อยแล้วก็รสจืดทั้งหลายนี่
เรื่องมัน
บ่ให้เราเป็นโรคหัวใจอุดตัน แล้วก็พวกอัมพาต พวกมะเร็งได้เดะ หลอดเลือดหัวใจนี่เกิดจากเรากินพวกอาหารไขมันหลายเดะ เขาเจ้าสิเน้นเน้นเน้นเรื่องไขมัน กินแต่พวกไขมันน้อยแล้วก็รสจืด เพิ่นบอกว่าถ้าไผเป็นความดันโลหิตสูงให้กินไขมันน้อยรสจืดเป็นประจำ ความดันเราสิอยู่ในการปกติเลย มื้อนี้ก็เว้าเรื่องนี่ล่ะ อาหารของ คนอายุยืน กินแล้วอายุยืนมี5ประการเนาะ มี5ประการ อย่ากินหลายเกินไป แล้วก็เน้นพวกผักต่างๆ แล้วก็รสจืดเนาะ พวกผักต่างๆ พวกรสจืด พวก นมเปรี้ยวแหน่ เพราะว่าเราสิบ่ได้ท้องผูกเนาะ พวกธัญพืช
หนึ่ง
พวกธัญพืชทั้งหลายก็พวกข้าวซ้อมมือ พวก ถั่วเมล็ดแห้งทั้งหลายล่ะ
ต้องงง
มื้อนี้ก็เว้าเรื่อง อาหารสำหรับคนสูง อายุยืน บ่แม่นคนสูงวัย สำหรับคนที่ว่ามีอายุยืน ก็มี5ประการเนาะ มื้อนี้ก็เบิดแค่นี้ แล้วก็สิเอาเรื่องใหม่มาเว้า อันนี้เว้าเรื่องอาหารสำหรับคนอายุยืน อย่าลืมเด้อ อาหารสำหรับคนอายุยืน มี5อย่าง อย่าให้เค็ม เค็มนี่บ่เอาเลยเดะ ต้องเน้นรสจืด ไขมัน พวกทอดทั้งหลายบ่เอา เน้นพวกธัญพืชคือถั่วเมล็ดแห้งทั้งหลายนั่นล่ะ พวกข้าวกล้องข้าวซ้อมมือข้าว แล้วก็พวกแครอท มะเขือเทศ พวกแครอท มะเขือเทศ แล้วคนนมกินดื่มนมเปรี้ยวพวกโยเกิร์ตเนาะ บ่ให้ท้องผูก เพิ่นเขียนไว้จั่งซั้น เราก็กินคละๆกันไป